เมื่อนานมาแล้วในดินแดนอโยธยาอันเจริญรุ่งเรือง มีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านแผ่นดินแห่งนี้ ชื่อว่าแม่น้ำมหานาที ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนทั้งหลาย แต่ในโลกเหนือธรรมชาตินั้นแม่น้ำมหานาทีไม่ใช่เพียงแค่ทางน้ำธรรมดา มันคือประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกของพญานาค ผู้ปกครองแห่งสายน้ำและมหาสมุทร ในโลกใต้น้ำลึกพญานาคผู้ทรงพลังนามว่า นาคาธิบู เป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ของเขา เขาเป็นพญานาคที่งดงามและแข็งแกร่งที่สุด ในบรรดาพญานาคทั้งหมด ด้วยดวงตาสีมรกตและเกล็ดที่สะท้อนแสงระยิบระยับเหมือนเพชร อย่างไรก็ตาม ความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ทำให้นาคาธิบูกลายเป็นผู้ที่หยิ่งผยอง เขาเห็นว่าตนเองเป็นศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่ง และมองว่ามนุษย์ที่อาศัยบนผืนดินเป็นเพียง สิ่งมีชีวิตต่ำต้อย ที่ควรหมอบกราบเขาเสมอไป ในวันหนึ่งขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นาคาธิบูได้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ เขาแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามสวมเสื้อผ้าสีทอง และเดินเข้าสู่เมืองหลวงแห่งอโยธยา เพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของเขาแก่มนุษย์ เมื่อชาวเมืองเห็นเขาพวกเขาต่างตกตะลึงในความสง่างาม และหลายคนคุกเข่าบูชาเขาอย่างยอมรับนับถือ แต่ทว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ สุจิตรา ซึ่งเป็นบุตรสาวของหมอตำยาประจำเมือง เธอไม่ได้คล้อยตามกระแส แต่กลับถามนาคาธิบูด้วยความสงสัยว่า ท่านเป็นใคร และท่านมาทำอะไรที่นี่ คำถามของเธอสร้างความโกรธเกรี้ยวให้กับนาคาธิบู เขาไม่เคยถูกท้าทายมาก่อนในชีวิต และความเย่อหยิ่งของเขาทำให้เขาตอบกลับด้วยความโกรธว่า
เราคือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ หากเจ้าไม่ยอมกราบไหว้เราเราจะสาปแช่งเมืองนี้ ให้จมอยู่ใต้บาดาลตลอดกาล
เมื่อคำขู่ของนาคาธิบูไม่ได้ผล สุจิตราจึงยืนหยัดไม่ยอมแพ้และประกาศว่า หากท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์จริง ท่านควรสอนให้มนุษย์เคารพธรรมชาติไม่ใช่มาขู่เข็ญพวกเรา ถ้อยคำเหล่านี้กระตุ้นอารมณ์โกรธของนาคาธิบูจนถึงขีดสุด เขาเรียกพลังจากแม่น้ำมหานาที และพยายามสาปแช่งเมืองอโยธยา แต่ในขณะนั้นเองเทวดาผู้พิทักษ์แห่งฟ้าดิน ซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่เบื้องบนก็ปรากฏกายขึ้น เทวดาผู้นั้นกล่าวกับนาคาธิบูว่า เจ้าโอหังเกินไปแล้ว พลังที่เจ้าได้รับมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่เครื่องมือในการกดขี่ แต่เป็นหน้าที่ในการปกป้องและดูแลสรรพสิ่ง จากนั้นเทวดาก็สาปแช่งนาคาธิบู ให้เขาต้องกลายร่างเป็นมนุษย์ อยู่บนโลกมนุษย์เป็นเวลาหนึ่งร้อยปี เพื่อเรียนรู้ความหมายของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นาคาธิบูต้องกลายร่างเป็นมนุษย์และใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอโยธยา